สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel จะพาทุกท่านนะครับมาดูธนบัตรนะฮะชนิดราคาสิบบาทนะครับรุ่นนี้นะครับใครที่มีรุ่นนี้สังเกตดูดีๆนะครับจะมีบางแบบนั้นเริ่มจะมีราคาในกลุ่มนักสะสมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาประกาศนะครับบอกกับ เอฟ ซี ของเราและก็เพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับให้รีบหารีบเก็บกันนะครับเรามาดูข้อมูลของธนบัตรที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับให้ท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับด้านหน้าของธนบัตรรุ่นนี้จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเป็นรุ่นสิบบาทครับรุ่นนี้นะฮะด้านหลังเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ครับ เรียกว่าธนบัตรนะฮะที่เป็นหลังทรงม้านะครับเป็นอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับที่เป็นด้านหลังแบบนี้ครับ ทุกท่านเคยสังเกตธนบัตรรุ่นนี้อยู่ในมือไหมครับ นะฮะใครที่มีรุ่นนี้กดเก้ารัวๆมาครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดสังเกตครับกดเก้ารัวๆมาครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูหลายคนผมเชื่อว่าท่านต้องอึ้งนะฮะบางท่านนั้นอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับว่าลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่หายากและก็นะครับน่าจะมีราคาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเก็บมากรวยมากนะครับมาดูครับในส่วนของธนบัตรใบนี้นะครับใครมีนะครับทุกท่านครับให้ท่านลองสังเกตดูธนบัตรที่อยู่ในมือของท่านดีๆนะครับเดี๋ยว Siam Channel จะพาทุกท่านส่องดูนะครับในเรื่องของธนบัตรชนิดราคาสิบบาทนี้นะฮะถ้าเกิดว่านี่ครับเป็นในเรื่องของนะฮะเลขที่พิมพ์ไม่ติดหรือเป็นเลขขยับนั้นมีราคานะครับเลขขยับแบบไหนเดี๋ยวขอเติมความรู้นิดหนึ่งนะฮะในเรื่องของนะครับสมมติว่านะครับถ้าเป็น ศูนย์ เอ ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สาม หก แบบนี้นะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นนะครับอ่า ศูนย์ ค ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม สาม เจ็ด นะฮะหรือว่าสามห้าซึ่งด้านบนกับด้านล่างนั้นขยับนะฮะเลขหกขยับมาเป็นเลขห้าอย่างนี้นะครับมีราคาแพงนะครับใครมีก็ยินดีรับซื้อนะครับยืนยันว่ามีจริงนะฮะเมื่อก่อนนั้นเคยมีเพื่อนๆนั้นส่งมาขายให้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ตอนนี้ราคามานะครับมาดูข้อมูลของธนบัตรใบนี้ครับผมจะให้ท่านดูนะครับใครที่ยังไม่เคยสังเกตนะครับว่าธนบัตรแบบนี้มีจริงๆนะครับทุกท่านครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับให้ท่านลองสังเกตดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนๆฟังให้ท่านสังเกตดูที่นะครับลายน้ำนี่นะฮะสังเกตดูนี่คือใบที่นะครับผมจะอธิบายว่าเป็นใบที่หาง่ายก่อนนะครับส่วนใหญ่นะ เนี่ยฮะส่วนใหญ่จะจะจะเป็นแบบนี้นะครับในเรื่องของเนี่ยฮะ เรียกว่านะครับเป็นลายน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับที่ท่านพบเจอนะฮะ ซึ่งจะเป็นลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับนะครับเป็นปกตินะฮะจะอยู่ประมาณกลางใช่ไหมครับในส่วนของธนบัตรที่เรานะฮะพบเจอกันนะครับแล้วก็ที่เก็บสะสมกันอยู่ลองส่องดูครับ จะเป็นลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ใช่ไหมครับอยู่ตรงกลางนะครับแต่วันนี้ Siam Channel มีข้อมูลใหม่นะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับใครที่มีรุ่นนี้ก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ด่วนเลยนะครับเดี๋ยวนะฮะตอนนี้เริ่มมีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับมีมีการเล่นหากันแล้วนะครับแต่ราคานั้นยังไม่แรงนะก็ยังไม่แบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับถือว่านี่ครับก็มีการเล่นกันประปรายเป็นการชื่นชอบแต่ละบุคคลนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนเห็นใบนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะมีราคาเกินหน้าแบงค์นะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับว่าใบนี้ทำไมถึงถึงเชื่อว่าจะมีราคาแพงในภายภาคหน้านะครับทุกท่านสังเกตดูนะครับใบนี้เป็นเหมือนกันนะครับเป็นด้านหลังเป็นอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยทรงม้าแบบนี้เหมือนกันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับยืนยันว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับมาดูข้อมูลของใบนี้นะครับท่านสังเกตดูตามที่ผมบอกนะครับเมื่อสักครู่นี้ดูแล้วนะครับหนึ่งใบมาดูใบนี้ครับจะมีความต่างนะครับขออนุญาตนะฮะ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ นี่ฮะ ท่านเคยสังเกตไหมครับเนี่ยฮะธนบัตรที่อยู่ในมือของท่านเป็นแบบนี้ไหมฮะ ลองเก็บดูนะครับลองเก็บสะสมได้นะครับเพื่อนๆครับเก็บสะสมด่วนเลยนะฮะใครมีรุ่นนี้ก็เก็บสะสมด่วนเลยนะครับคือนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะ นะครับจะเป็นขนาดที่เรียกว่าสั้นนะฮะเห็นไหมฮะ ท่านเห็นไหมฮะ จะสั้นนะฮะประมาณว่าจะติดขอบเลยนะ ที่เป็นสีน้ำตาลนี่ที่เป็นลวดลายไทยเนี่ย จะติดเลยเห็นไหมครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เนี่ยฮะ นะที่เป็นลายน้ำของพระองค์ท่านเนี่ยของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย จะมาติดนะฮะเรียกว่าธนบัตรอ่าสิบบาทคอสั้นอย่างเงี้ยฮะ นะครับเนี่ยฮะสังเกตดูสิครับท่านมีไหมครับแบบนี้เราเก็บสะสมได้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยพระพักตร์ของพระองค์ท่านนี่มาจรดกับตรงนี้เลยนะฮะส่วนใบที่หาง่ายๆจะเป็นแบบนี้นะฮะมีสองแบบนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ใบที่หาง่ายจะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับใบที่หาง่ายแต่ใบนี้จะมีความต่างก็คือนะครับจะเป็นในเรื่องของนะครับจะเป็นแบบ ถือว่าติดเลยอะฮะเนี่ยฮะ ลองเก็บสะสมดูนะครับที่เป็นลายน้ำแบบนี้นะครับเชื่อว่านะครับจะมีราคาในภายภาคหน้านะครับแล้วก็เป็นธนบัตรที่หายากอยู่นะครับ ก็มีการเล่นหากันอยู่นะฮะลองลองสอบถามไปถึงนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะฮะที่ดูในคลิปนี้อยู่ ธนบัตรแบบนี้เล่นกันเป็นทางการหรือยังครับแต่ว่าก็มีข้อมูลว่าเล่นหากันอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าราคาที่ชัดเจนนั้นเท่าไหร่นะครับแต่มีราคาเกินหน้าแบงก์กันอยู่นะครับเห็นเล่นกันแล้วนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับราคาก็แพงกว่าปกตินะฮะประมาณนั้นที่เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ย ที่เป็นติดกับขอบแบบนี้นะฮะเรียกว่าคอสั้นแบบนี้นะครับนะฮะ รีบหาเก็บนะครับเพื่อนๆรีบหาเก็บนะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะฮะถ้าภายภาคหน้าเนี่ยถ้าหายากๆมากขึ้นเนี่ย Siam Channel อาจจะประกาศรับซื้อเลยนะครับนี่ฮะฝากเป็นเกร็ดความรู้นะครับเดี๋ยวมาต่อที่ธนบัตรใบนี้นิดหนึ่งนะฮะใบนี้นะครับใครมีรุ่นนี้นะฮะ ผมจะบอกจุดสำคัญนะครับใบนี้นะฮะยินดีที่จะรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีตามที่ผมบอกนะครับ ก็คือนะครับจะรับซื้อให้ราคาสูงนะฮะใครที่พบเจอนะครับธนบัตรรุ่นนี้เลย นะครับใครมีแบบนี้ครับใครมีแบบนี้เดี๋ยวผมจะบอกจุดสำคัญครับใครมีแบบนี้กดเก้ารัวๆมาบอกหน่อยครับ ที่เป็นด้านหน้าเป็นแบบนี้ฮะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นนี้นะฮะคนละรุ่นกันนะหลังทรงม้าแต่ใบนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรียกว่าแบบนี้ฮะ นี่ครับ เป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามแบบนี้ นะครับ นี่ฮะเป็นรุ่นนี้นะครับใครที่มีรุ่นนี้ให้ท่านสังเกตดูจุดนี้ให้ดีนะครับ Siam Channel จะบอก ซื้อแพงนะฮะซื้อแพงนะครับต้องบอกว่าซื้อแพงหลักพันแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าธนบัตรใบนี้นะครับปรากฏว่านะครับเพื่อนๆนะครับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่นักสะสมเขา เล่นหากันสูงแล้วก็เขาตามหากันผมก็ตามเหมือนกัน เมื่อก่อนนั้นเคยมีคนส่งมาแล้วเพิ่งรู้ว่าวันนี้เนี่ยธนบัตรที่ผมจะพูดถึงในต่อไปนี้นั้นหายาก ก็คือนะครับให้เพื่อนๆลองสังเกตดูธนบัตรรุ่นนี้ให้ดี นะครับ รุ่นนี้นะครับไม่ไม่ใช่รุ่นรุ่นอื่นนะรุ่นนี้นะไม่ใช่รุ่นไม่ใช่รุ่นแบบนี้นะไม่ใช่รุ่นแบบนี้รุ่นแบบนี้นะมีแน่นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วมีตัวหนังสือสีแดงหรือสีดำอะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงนี้ ที่เขียนว่าที่ระลึกนะฮะลงพิมพ์นะครับประมาณนี้ อยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับจำไว้นะครับ นะในรุ่นนี้แต่มีตัวหนังสืออยู่บริเวณนี้ นะครับ เรายินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับ นะฮะหลักพันนะฮะสภาพที่สวยแบบนี้นะครับสภาพที่สวยแบบนี้หลักพันขอให้มีตัวหนังสืออยู่บริเวณนี้นะครับที่เขียนคำว่าที่ระลึกลงพิมพ์นะฮะ ถ้าใครพบเจอนะครับใครถืออยู่ก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้นะครับนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะฮะจาก Siam Channel นะครับที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมให้เก็บหากันนะครับก่อนที่ราคาจะพุ่งไปไกลนะครับก่อนที่จะมีราคาอย่างเป็นทางการในส่วนของธนบัตรรุ่นหลังทรงม้านะครับลองไปส่องดูนะครับลายน้ำที่อยู่ในธนบัตรของท่านบางใบนั้นจะมีความต่างและหายากนั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรา Siam Channel หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักสะสมเก็บสะสมกันอย่างถูกต้องนะครับอันไหนหายากและมีแนวโน้มเราจะมาบอกคุณครับขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งที่กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ